ใจคอทอจะรวบหลานฉันให้หมดทั้งตระกูลเลยหรือไง
ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าเธอเป็นผู้หญิงของฉัน
เดือนไม่ใช่ผู้หญิงของใคร
ผมไม่มีหัวใจเหลือให้รักใครอีกแล้ว
หลานแกต้องเป็นผัวฉัน
คนนี้มันเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจจริงๆ
ฉันรักเธอได้ยินไหมว่าฉันรักเธอ
ชอบฉันเหรอ
คุณภูผา
อย่าทำเหมือนฉันไม่มีหัวใจอย่าทำ
ไม่ว่าทำหัวใจ กี่ครั้ง ยังคงมีแต่เธอ มีแต่เธอ